วันนี้พี่นกมาให้สามข้อคิดนะคะ คือเมื่อวานน่ะมีน้อง ที่ทำงานนะคะ โทรมาสอบถามว่าพี่นก หนูไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว ก็คือดูตามสถานการณ์แล้วบริษัทเริ่ม ไม่มั่นคง พี่นกจะทำ หนูจะทำยังไงดี สามสิ่งแรกที่ควรจะทำตอนนี้สำหรับพนักงานประจำแล้วยัง คิดอะไรไม่ออกนะคะ สิ่งแรกก็คือ อยู่บ้านพักผ่อน จิตใจ ร่างกายให้เรารู้สึกสบายดีมีแรงนะคะ เรื่องที่สอง เก็บทำความสะอาดบ้าน ของเราให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะ ป้องกันเชื้อโรคที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วย ข้อที่สามก็คือให้เราทบทวน ทบทวนนะคะว่าที่ผ่านมาในการทำงาน ในกิจกรรมต่างๆที่เราทำทั้งหมด เราชอบอะไร มากที่สุดหรือบางท่านอาจจะมีสามอย่างที่ชอบ สี่อย่างที่ชอบ เลือกมาเลยนะคะ วันที่เรามีกำลังแข็งแรงแล้วเรามีความพร้อม เราจะเอาสามอย่างสี่อย่างที่ชอบนี่แหละ มาเริ่ม วางแผนและ ลงมือทำ ก่อนอื่นเราต้องทำสามอย่างก่อนนะคะ พักผ่อนใจร่างกายเราให้ดีให้แข็งแรงนะคะ ให้สดชื่นแจ่มใส ทำความสะอาดบ้านให้เอี่ยมอ่อง ให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะมีจิตใจแจ่มใสเพิ่มขึ้น และ ดูทบทวนสิ่งที่เราชอบที่ผ่านมาอะไรเราชอบ เขียนไว้เลยค่ะ จดไว้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่นกจะมาบอกว่า เราจะเริ่มวางแผนกันยังไงดี หากท่านใดเห็นว่า ข้อมูลของพี่นกมีประโยชน์ พี่นกก็ ฝากน้องๆ แชร์เพื่อที่จะให้น้องๆท่านอื่นได้ นำไปปฏิบัติเพื่อไม่ให้จิตตกในตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ